เอ้ยนี่ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้ว ไม่รู้จะกินอะไรก็มานั่งกินหมูกระทะชิวๆเฮ้ยน้องเป็นไรเนี่ย
อ๋อ ปลุกผมมาไหมเที่ยงคืนอ่ะ
โอ้หิวข้าวดิ
โอ้
พี่มีเพื่อนกินข้าวด้วยไงน้อง
อยู่คนเดียวไม่ได้เหรอ
พี่ก็เลยจัดมาให้เลยอันนี้ก็หลังบ้านไงจำไม่ได้หรอทุ่งนาหลังบ้านอ่ะ
เราไม่รู้
ใช่มันไม่เป็นไรหรอก
มาตอนนี้เนี่ยนะ
เป็นไปได้
เออง่วงนอนไหม
ดูตอน นายตัวหลับแหละ
เออพี่ก็ง่วงเหมือนกันวะ
นี่พาน้องมารังแกปะเนี่ย
อุตส่าห์ไปซื้อหมูกระทะมากินเลยนะเนี่ยตอนเที่ยงคืน อะไรนะ
เอาไปคืนร้านก่อนแล้วค่อย
ทำไมเอ็งเหมือนคนเมาเลยวะ
กินพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้าไม่ได้ เดี๋ยวมันไม่ฟินเราต้องกินตอนกลางคืน
อืม
คือบรรยากาศมันได้ไงตอนเนี้ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเดี๋ยวดูนาฬิกาก่อน โอ้โหเที่ยงคืนครึ่งแล้ววะมันไม่มีหรอกกุ๊กกูอะ
มันระแวงอะไรข้างหลังมันวะ
อืมมันมีอะไรข้างหลัง
เออ
เลิกลักเลิกลัก
เนี่ย
เออ
จะกินก็กินตากล้องง่วงนอนแล้วเฮ้ย
เออเร็วเร็วลงลงกระทะก่อน
เออ
อันนี้เป็น
อะลงกระทะ
เฮ้ยเอาหมูลงกระทะก่อน นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นหมูกระทะจากร้านเฮงเฮงหมูกระทะนะครับนี่
เออ เออเดี๋ยว
มีถุงมีถุงเปล่า
เดี๋ยวขึ้นชื่อร้านไว้ให้ตรงนี้นะครับ
ใช่ครับเฮงเฮงหมูกระทะนะครับพอดีว่าเขาเป็นสปอนเซอร์นะครับ
เราจะบอกว่า วันนี้มันมีเรื่องเล่าเด้อ
อืม
เดี๋ยวระหว่างกินเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อืม
คอยเล่ากับพี่น้อง
เฮ้ยมันฟินเชื่อพี่ดิว่ากินหมูกระทะไปแล้วก็แบบ
มันฟินมันฟิน มัน
คือเรากินหมูกระทะตอนดึกๆเนี่ย คือเราจะกินแบบธรรมดาไม่ได้ท็อป คือเราต้องแบบว่ามีเรื่องเล่ามีอะไรที่แบบว่าน่าชวนน่าขนลุกอะ อือหือเฮียกูขนลุกเลยว่ากูเจอแบบเนี้ย ไอ้กลัวไม่ได้ไปถามจริง
กลัวพี่เอ้ยกลัวผีเนี่ย
มันบอกมันกว้างดูมันโอ้โหกินใหญ่เลยนะ
มาไอ้ต๊ด
เดี๋ยวสรุปใครเป็นเป็น
ของฟรี
กินกับเพื่อนกินกับเพื่อน
เป็นเจ้ามือวะ
อืม ไม่แล้วพรุ่งนี้ไปโรงเรียนปะเนี่ย
อ๋อไม่ไปแล้วพอโรงเรียน
ไม่ไปด้วย อืม
เร่งรีบย่างก่อนมัน
อืมแป๊บนะย่างหมูก่อน
มันมันมันแรงแล้ว
เออ อันนี้หมูกระทะของร้านอะไรเนี่ยรู้ปะเนี่ย
เฮงเฮง
อะไรนะ ไม่ใช่เฮงเฮงไม่ถูกครับมันมีสามพยางค์
เฮงเฮง
เฮ้ยอันนั้นห้าพยางค์เลยน้อง
เฮงเฮง
ไม่ใช่
อะไรอะเฮงเฮงเฮง
เฮงเฮงเฮงมีสามคำ
มีมีมีวรรณยุกต์ที่แบบเสียงสูง
อะไรอะ
เออ
ขึ้นไปอีก
ขอบคุณด้วยนะครับผมร้านหมูกระทะจากเฮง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 เอ้ย เฮงเฮงเฮงหมูกระทะวัดสิงห์นะครับ
เฮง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 
เป็นหมูย่างเกาหลีเนาะ
สรุปไม่ได้กินหรอกเฮงเฮงเฮงกันอยู่นี่แหละ <laughs> เรียกชื่อไม่ถูกก็ไม่ต้องกิน
อืมหมูตะบ่นอยู่นั่นน่ะ เฮงเฮงท้ายปี
รีบรีบใส่ครับกระทะจะไหม้แล้วครับทุกคน
ลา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 เฮ้ยหมามันหอน
เดี๋ยว
หนูใส่ผักหน่อยสิลูก
หมามันหอนอะไรวะ
ผักอยู่ฝั่งหนูอะโต๊ด
โอ้โหจะกินอย่างเดียวเลย
เฮ้ยใครยังไม่ต่อใครเนี่ย
พี่ต่อพี่ต่อไปแล้วพี่ให้คนเอง
อ๋อวัตถุดิบในมื้อเนี่ยก็จะมีหมูแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายนะครับนี่เป็นฟรายนะ อ่ะเด็กๆเอาไปกินรองท้องกันไปคนละชิ้น
โต๊ดทำไมแกไม่บีบผัก
โอ้มึงทำเป็นไหมเนี่ย
ฮะ ไม่หักเลยเหรอ อือหือกินหมูกระทะแบบไหนวะเนี่ย อือหือ
แซ่บ
แซ่บ
อืม
อะไรอ่ะ
ไก่
โอ้โห ให้กูใส่ด้วย
ใช่ แล้วเกียบผมอะ ได้
อ่าอร่อยว่ะ
นี่มานั่งให้มานั่งตรง
โอ้ยได้อยู่
ทำไมรู้สึกว่าหมูกระทะมื้อนี้มันอร่อยกว่าทุกมื้อที่เคย
ไหนได้
โอ้ได้ได้
กินมาวะ
อยู่ไม่ได้แล้ว
เออมาพี่เนยมามามา
ยังไม่ได้กินอะไรเลย
เออ
มากินอวดดีกว่า
โดนใช้แรงงานอย่างเดียวเลย
มากินอวดดีอุ้ยร้อน
อืม อร่อยอร่อย
เฮ้ยไฟแม่งแรงแม่งติดกระทะ
นี่ครับ
เรามา
มองเห็นกันไหมเนี่ย
เดี๋ยวพี่บัง
เรามากินอวดตะกร้อง
พี่พี่ใส่กุ้งใส่อะไรไปเลยไฟมันแรงเดี๋ยวมันไม่เดือดนะ
มาตากล้องมาพี่
ครับผมเดี๋ยว
จาซิ่งเหมือนเดิม
อืมอืม
เพิ่มเติมคือ
คือ
ไอ้นี่มาไงวะ
เออ
เฮ้ยแต่แต่น้องพีใจดีมากเลยนะ
ครับ
เหมือนเลี้ยงทีมงานนะวันเนี้ย
อืมใช่เต็มที่เลยวันนี้
อ่าเอาสวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมช่องซิ่งวัยรุ่นพุนตุงเอาไม่ใช่
ยึดช่องเขาแล้วล่าสุด
ยึดช่องเขาแล้ว
<laughs>
นี่ครับทุกคนเดี๋ยว ผมจะถามน้องพีนะครับว่าจะแข่งรถเมื่อไหร่
พี่มานั่งนี่ดิ
ฮะ
นั่ง
มุมออนจากรายการแข่งรถไม่ได้สักทีเอ็งรู้ไหม กินหมูกระทะยังให้ฟินนะน้อง
เอานมมาเอานมมา
คือเราต้องกินไป
ต้อง
เอาช้อนไปด้วยเอาช้อนไปด้วย
แล้วก็
นั่งคุยกันไป
เล่าเรื่องผี
ไม่ดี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 ต้องนั่ง
เล่าเรื่องผีเออเที่ยงคืนนี่กำลังฟินเลยน้องเอ็งกลัวเหรอ
มันมีเรื่องมันมีอยู่ว่า
ว่าไปแข่งรถ
เอ็งเห็น ตรงข้างหลังใช่ไหมครับ
เออ
ตรงตรง
ระแวงแล้วระแวงแล้ว
มันจะมีปลวกอยู่
อืม
เออมันจะมีปลวก แล้ว ทุกๆเที่ยงคืนตีหนึ่งอ่ะมันจะมีคนเดิน
อุ้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยอะไร อะไรอะ
<laughs> กระเด็น
อะไร
อ่ะนะครับทุกคน
น้ำมันกระเด็น
มันจะมีมันจะมีตรงข้างหลังมันจะมีปลวกอยู่แล้วทุกๆเที่ยงคืนน่ะมันจะมีคนเดินแล้วก็จะแบบ
น้ำมันกระเด็น
ลมจะพัดเย็นๆเอื่อยๆอันนี้เรื่องจริงเพราะพี่อยู่ที่นี่มานานพี่จะรู้
อืม อืม
อุ้ย
คืออันเนี้ยเป็นประสบการณ์จากเรื่องจริงเลย
อันนี้ประสบการณ์จากเรื่องจริง
เออ ไม่ได้มีเมคมีอะไรงั้นอะ
แลกที่กัน
แลกที่กัน
แยกที่ทำไมนี่มานั่งนี่มา
ไปนั่งข้างพี่พีเปล่า
<laughs> มามา
อยู่หลายคนยังกลัวอีกเหรอ
เนี่ยถ้าถ้าแบบ ถ้าแบบถ้าแบบเองแบบเองหาว่าพี่โม้ไม่เชื่ออะไรเงี้ยเองก็ลองแบบแกล้งๆเดินไป
เออ
เดินไปปุ๊บเดี๋ยวเองขนลุกเลย
อืม อืม
เป็นไรอะ
เตรียมแล้ว
แต่เขาบอกว่าไอ้ต้นไม้ต้นเนี้ยต้นต้นโพใหญ่อะพี่
อุ้ย
ต้นโพใหญ่เขาบอกว่ามันมีคนผูกคอตะก่อนมั้ง
ใช่ ใช่มีคนผูกคอด้วยตอนถ้าเองขี่รถออกไปเองก็หันไปตรงต้นโพที่ตรงนั้น
คุณนอนนี่ได้ป่าวะ
โอ้ my god
กูนอนที่ไหนบอกว่า
นี่ขอนอนด้วย
แล้วเองเองเห็นเองเห็นทางเองเห็นทางกลับบ้านเองปะล่ะ
โอ้ยช่วยพี่กลับหน่อยเถอะเดี๋ยวจะไหม้
ทางทางกลับบ้าน
อ๋อ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
ทางกลับบ้านเองอะ มันจะมีตรงตรงหน้าบ้านไอ้หนกอะ
อือฮึ
เที่ยงคืนที่หนึ่งอะมันจะมีคนยืนกลางกลางน้ำ
อันนี้เรื่องจริง
ตรงสระหลวงตรงเนี้ยนะ
อันนี้เรื่องจริงไม่เชื่อถามตาโอ คนที่อยู่บ้านพี่เจี๊ยบได้เลย
อืม
อืม
มันจะมีคนยืนแบบยืนดำอยู่กลางแม่น้ำ
อือฮึ
แล้วคนที่ไหนเขาจะไปยืนกลางแม่น้ำบนเหนือน้ำได้
ใช่
อ้าวซูเปอร์แมน
เออ
อืม
โอ้นี่ก็
จริงๆนะแล้วมันมีคนตาย ไม่รู้หรอกไม่ไม่รู้ข่าวหรอกว่ามีคนตายสักหน้าวัด
อืม อืม
รู้
เดี๋ยวพี่จะเขาเรียกว่าอะไรนะพี่จะให้ทุกคนนะเล่าเรื่องคนละเรื่อง เรื่องสยองขวัญที่แบบว่าทุกคนไม่เคยลืมอะ
ไม่มีอ่ะ
ที่เจอ
ไม่มี
อย่างพี่พี่เคยเจอเพราะว่าพี่เดินทางค่อนข้างที่จะบ่อย
พี่ไม่ค่อยได้เดินทางไปไหนไง
อืม อย่างพี่ซิ่งกับประสบการณ์เขาเยอะเพราะว่าเขาแก่แล้วไง
ฮะ
เอ้ย
อ๋อ
อายุเขาเยอะแล้ว
อ๋อ
เออพี่ก็มีเหมือนกัน
โอเค
นั่นกี้หูฟาดหูฟาด
ใช่ใช่ใช่แบบ
มาเมื่อกี้พูดผิดไปหน่อย
อืมแต่พี่อ่ะพี่ก็มีเหมือนกันอยากฟังปะล่ะ
พี่พีพี่พีก็แก่
ไอ้นอนไม่หลับแน่ถ้าพี่เล่าอ่ะ
โอเค
เอาเรื่องปุ๊บเอาแล้ว
คือเนมละจากกระทะไม่ได้ถ้าละนะไม่เพราะทุกคนไม่เคยช่วยเลยจ้า
ไม่ โฟกัสอย่างอื่นแล้วไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
ไอ้ท็อปไอ้ท็อปเลิกลากแล้วไม่น่าไปพูดเลยท็อป มันเรื่องจริงไง มันเรื่องจริง
ฮะ
เออมันเรื่องจริง
เรื่องจริงเลย
อันนี้ของจริงอ่ะเองลองเดินไปตรงนั้นดิ ถ้าเองลองลุกเดินไปดิ
ไม่เอา
ไม่เอา
น้องมันกลัวจริงว่ะพี่
เอ้ยกินไปเถอะอยู่กับพี่เองกลัวอะไรล่ะ
เออแต่ ใช่แต่ตอนเนี้ยไอ้เหี้ยไม่น่ากลัวเท่าหมูกระทะไม่
อืม
จริงเดี๋ยว
ไปนั่งกินบนโบสถ์ไหมไปอยู่กับหลวงพ่อเคลือบ
เออฮะน่ากินไหม
อือหือ
ไม่ไหวแล้ววะ
คือพี่โอ๊ย
ผีก็ผีเถอะตอนเนี้ยกูกูไม่สนใจอะไรทั้งนั้นน่ะอืม
หิว หิวใช่ไหม
หิวไงใช่
อืมอือดูดูอ่ะ
ตอนนี้คือเหมือนย่างให้เด็กๆทั้งวงนะจริง
โอ้โห
เป็นไร
อืมเป็นไฟแล้วเด็กๆเอ้า
ไม่เอา
นี่ครับ
พูดเองนะ
งั้นพี่เก็บไปกินเลย
อันนี้มือย่าง
อ่ะอันนั้นพี่เก็บไว้เลย
อืม
อันนู้นอันนี้มือกิน
มึก ใช่
ได้สองคนทำทำอะไรเนี่ย
นี่ไง
อือ
อือหือ
เราคนคีบให้
หือ อะไรข้างหลัง
แม่งกินแต่เฮ้ยเอา
อุ้ย
หันอย่างไว <laughs> กินแบบหวาดระแวง
อืม อืม
ไม่ใช่
นี่ดูน้ำจิ้มเนี่ยแซ่บๆเนี่ย
ยั่วหน่อยดิ
เป็นน้ำจิ้มแบบว่าสูตรแบบเนื้อเนื้อเนื้อย่างเกาหลีเนาะ
อ๋อร้อน
อืม
อืม
อือหืออืมฟิน ฟินจัด
บริการให้ขนาดเนี้ยเพิ่มค่าตัวด้วยนะ
ค่าแรงด้วย
อ่ะจัดไป
โห
แล้วค่าตัวผมอะ
อืม ติดไว้ก่อน
อ่ะ เอาหัว
อืม
สองคลิปเลยนะวันเนี้ย
อุ้ย
อืมไม่ใช่แค่สองสามเอ้ยสาม
เฮ้ย ค่า เอ็งเอ็งต้องจ่ายค่าเตรียมพ็อปปะเนี่ย
เออ มาเอ็งอยากฟังเรื่องราวพี่ยัง
ไม่อยาก
คือพี่อ่ะ
ไม่อยากฟังอาจารย์เบียร์
คือพี่อะเป็นคนที่ชอบชอบขับรถใช่ป่ะแล้วพี่อะเจออะไรบ่อยมากตรงข้างทางอ่ะ
อย่างอย่างพีอะพี่เข้าใจนะเพราะว่าพีอะจะไปทำคลิปต่างจังหวัดอะบ่อยมาก
ใช่ใช่
อ่าแต่พี่ไม่รู้หรอกนะว่าแต่เขาบอกว่าต่างจังหวัดมักจะมีอะไรลี้ลับนี่จริงไหม
โอ้โหมีทุกที่อ่ะพี่ผมว่ามีทุกที่นะ
อ่ะเอาแบบที่คิดว่าเด็ดที่สุดที่เคยไป มีไหม
กาญจนบุรี
เด็ดที่สุดที่เคยไปเหรอพี่
ใช่ใช่
ผมว่านั้นน่าจะเป็นพวกแถวกาญอะไรเงี้ยพี่นะที่เป็นแบบภูเขาแบบ
อ่ะอันนี้อันนี้พี่เห็นด้วยเพราะว่า
เป็นป่า
พี่เคยไปตกปลาที่เขื่อนอ่ะ
อืม
ก็ก็มี คนฝัน
อืม
แล้วก็คนเห็น
ใช่เหรอ
ใช่ เห็นเป็นเขามายืนมองเฉยๆอะแต่คือคนอื่นหลับ
อืม อืมเฮ้ย
มาดู อุ้ยเสียงอะไรอะ
เอาแล้ว
เสียงแล้ว
อะไร
พี่ปา
ไม่ได้ปา
เสียงตุบเลยอะ
พี่จะปาอะไรพี่ก็นั่งดูพี่เนี่ย
เหี้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ
เอาแล้ว ครับ
คือแค่มานั่งดูเฉยๆนะแต่ก็แค่แบบว่า
เฮ้ยย้ายไหม
มัน
กินในบ้าน
เฮียน่ากลัวชิบหายแล้ว
อืม
กินในบ้านไหม
เฮียขนลุกเลยท่าน
ขนลุกจริงขนลุกจริง
อืม อืม ไม่มี
ขนลุกจริง
อย่าคิดเยอะมันไม่มีหรอก
อันนี้ขนลุกจริง
ขนลุกเลยเนี่ย
สู้เลย
เฮีย
เล่าดีไหมเนี่ย
ไม่ต้องเล่า ไม่ได้เปล่า
จะพาอะไรก็นั่งดูกล้องอยู่เนี่ย
อืม เอางี้
มีอะไรมีอะไรที่ไหนไม่ได้เอาอะไรมา
เขาบอกว่าวิธีกลบความกลัวเราต้องร้องเพลงเว้ยเดี๋ยวพี่ร้องให้ฟัง
หมามันนี่มา
เอ้า
มันนี่มา
เอามันแก้มันแก้เขินวะ
ตัดบทกูเลย
เออระแวงแล้ว
พี่ไม่ได้เปล่า
จะพาอะไรเรา
มาเสียงอาจจะเป็นแบบ
ไอ้ห่าว่าพี่แกล้งอีกอะ
ลูกอะไรมันหล่นหรือเปล่าวะพี่
ไม่รู้อ่ะ
มันไม่มันไม่มีต้นอะไรมีลูกเลยนะ
มันไม่มีต้นอะไรที่มีผลไม้รากไม้เลยนะ
เออไม่มีต้นอะไรให้ร่วงเลยนะเว้ย
อืม
ก็บอกแล้วข้างหลังมันมีของอยู่เชื่อดิอ๋อ
หุย
อุ้ย
มันเรื่องเอาเอาเยอะ
ไอ้เหี้ยเสียงอะไร
เฮียเฮียนี่เสียงจริง
เสียงอะไรไกลๆอะ
รู้เสียงจากฟาร์มเมียเจียว
เฮ้ย
ใช่ด้วย
เออ
ถ้ามันมีฟาร์มเหรอ
ชักระแวงแล้วนะที่หายเลย
มันมีฟาร์มอยู่นู้น
อ๋อเออไม่เป็นไร
เจ้าของที่ชักระแวงแล้ว แล้วเมื่อกี้ใครทำอะไร
ไม่รู้
เอ็งอยู่ไกลสุดนะ
เชี่ยกู
หนูนั่งหันหลังอย่างนี้
เฮ้ยกูไม่เล่นนะเว้ย
เฮ้ย
หนูกำลังเดิน
เหี้ย
แต่ได้ยินเสียงทางข้างหลัง
มาไม่
กูไม่เล่นจริงนะเว้ยกู
ไม่เล่นนะเนี่ย
กูเริ่มอิ่มแล้วอะ
ไอ้กูจะ
เฮ้ยย้ายที่ไหม
ยังไม่ได้กินสักคำ
หืม
ย้ายที่ไหม
ย้ายไปไหน
อย่าไปไหนนะ
เข้าบ้าน
ยังไม่ทันจะเล่าอะไรเลยอ่ะคือขนลุกเลยอ่ะ
โอ้ ยังไม่ทันได้เล่าอะไรเลยเรื่องแรกยังไม่จบเลย
เออ
อืม
หนูว่าไปนั่งกิน
อุ้ย
เฮ้ย
สะดุ้ง
ไปนั่งกินตรงนู้นดีกว่ามะ
เออ
เราต่อเราต่อเราต่อ
อืม
บรรยากาศกำลังมา
แต่ผมว่า
อย่าเพิ่งเล่าเลย
พิการอะปกติพี่
ไม่กล้าเล่าแล้วทีเนี้ย
เพราะว่ามันเป็นแบบถนนมันก็เปลี่ยวใช่ไหมกลางคืนอะมันก็แบบ
เออ
พี่พีอย่าเล่าดิ
ข้างๆสภาพแวดล้อมอะ
อยากกลับบ้านแล้ว
มันก็เป็นพวกต้นไม้อะ
นี่เดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้
ชายนาทก็มี
เดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้
บ้านเราอะ
เอา
ชายนาทก็มีบ้านเราอะ ไม่เป็นไรจะกลับพร้อมกันไง
พี่ไปส่งผมไม่ได้ เออ
เมื่อก่อนเนี่ยพี่ผมจะชอบเข้าเมืองพี่
ได้แล้วเว้ย
ผมจะมีกลุ่มมีแก๊งกลุ่มบิ๊กไบค์นะ
อืม
เขาเรียกเป็นกลุ่มคนหล่อพี่กลุ่มบิ๊กไบค์อะ
โอ้โหคนหล่อนี่ชมตัวเองหรือเปล่าเนี่ยทำไมมาเรื่องนี้ได้
คือ ไม่ไม่ไม่คือคนที่อยู่ในกลุ่มคือค่อนข้างที่จะหน้าตาดีพี่
เออต้องพูดอย่างนี้ดิ
โดยโดยเฉพาะชื่อ Relax อะ
โอ้ยก็เข้าตัวเอง้อยู่ดี
โอ
อะไรนะ
เอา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 
รีแลกซ์นี่คือ
เอาง่ายคือแก๊งแก๊งพวกผมนี่แหละอืมก็คือแบบ บ้านพวกพี่เขาอยู่ในแถวบ้านกล้วยใช่ปะล่ะก็คือในเมืองอะอำเภอเมืองอะ
อ่าอ่าอ่าไกลตัวเลย
ทีนี้ผมก็ก็จะกลับบ้านใช่ปะ
อืม
เวลาตอนนั้นก็ประมาณนักห้าทุ่มครึ่งอะไรประมาณนี้พี่
อ่าเข้าใจเข้าใจ
อืมก็ขี่รถกลับคนเดียวอะ ก็ขี่บิ๊กไบค์กลับเนี่ยพี่
เออ อืม
แล้วก็แบบ
จะเล่าทำไม
ผ่านระหว่างระหว่างเดินทางกลับบ้านอะแล้วก็ผ่านแบบถนนเส้นใหญ่ๆใช่ปะ
อืม
เป็นทางเส้นหลักอะเนาะเพราะว่าจะต้องกลับวัดสิงห์ใช่ปะ
ถูก
แล้วเนี่ยระหว่างทางอะ
มันก็ต้องผ่านถูกไหม
ผมอะ ปกติจะจะโฟกัสไปที่ถนนไปข้างหน้าอย่างเดียว
เอา
อืม
คือเราขับรถอะเนาะเราก็ต้องมีสติเราก็
ไม่ถนัดว่ะ
ถูก
ต้องโฟกัสไปที่ถนน
ไอ้นี่แม่งสูง
มันมีจังหวะแวบหนึ่งอะพี่ แวบหนึ่งที่แบบเราเหลือบตาแล้วไปมองเห็นอะไรที่อย่างหนึ่งอะ
น่ะ
เออเคยเคยเป็น
ที่มันแบบ
น่ะก็ไม่อยากอะ
แล้วเราแล้วเราก็จะรู้สึกแบบใจแบบหายแวบ
ที่มันแบบ ใช่พี่แม่งผมหันไปอะ มันมีเงาพี่ตาม
น่ะ
ตามผมตลอดเลย
โอ้ย
แต่แต่สงสัยครับเมื่อกี้
ไม่เฮีย
เอ็งทำอะไร
ไม่
หนูถือขวดน้ำ
หนูไม่กล้ากลับ
ผมให้
แต่
บ้านแล้วเนี่ย
อยู่
แต่อีเงางั้นนะพี่ผมผมผมแบบ โอ้โห ผมแบบแปลกใจมากเลยเพราะว่ามันตามตัวผมตลอดเลยใช่ปะ
พอเลิกแล้วโว้ย
พอมองดีๆอะพี่สังเกตดีๆนะ
อืม
ไอ้เหี้ยแม่งใส่หมวกกันน็อกด้วยไอ้สัตว์
อ่าสรุปคน
ตำรวจเปล่า
ไม่ใช่พี่
คืออะไร
มันตามตัวผมอะเพราะว่าไฟมันส่องสะท้อนมาใช่ปะ
เงา
อืม
เงาสีดำ
มองไฟปุ๊บเออแม่งใส่หมวกกันน็อกด้วย
เงาตัวเอง
ขับรถบิ๊กไบค์
มันหันหัวตามผมด้วย
จะผ่ายบ้างนั่งนะสรุปเงาตัวเอง
เงาตัว เงาตัวเอง
ใช่เหรอ
เงาตัวเอง
อะไรนี่กลัวอะไรเนี่ย
ร้องจะเป็นจัดอะ
ช็อตฟิลจัด
โอเคเป็นไง อร่อยไหมน้องมือนี้
อร่อย
เดี๋ยวกินโชว์ดิ
อร่อยแบบอร่อยอร่อยแบบอร่อยแบบกลัวๆด้วย
ไหนวะ
อ้าวอือหือ
อือหือ
ทุกคน เมื่อกี้ถามน้องท็อปว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะผมอยู่หลังกล้องถามคนนู้นอยู่ใกล้สุด
อืม
เนี่ยได้ยินเสียงน้ำซุป
ท็อปมันเกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่รู้หัว
อันนี้ไม่ได้อามเล่นนะไอ้เหี้ยนี่ของจริง
มันเรื่องจริงเลยดิ
ป้าโต๊ดเองกลัวปะ
ไม่เหลือที่นั่งเงียบยิบไม่พูดไม่จ้ากับใครเลย
กลัวป้าโต๊ด <laughs> เฮ้ย
กินอย่างเดียวเลย
กลัวอะไรวะแค่นี้ไอ้จิ๊เป๋ง
ดังไหมเหรอ
จ้าข้างหลังนี่
เราเกิดเป็นลูกผู้ชาย
ไอ้ท็อปทำอะไรวะ
นี่ในป่ามันเนี่ย
เอาที่จะป่าทำไมล่ะ
เกิดเป็นลูกผู้ชายอย่าไปกลัวน้องเชื่อพี่
ตอนอยู่คนเดียวไม่เห็นมีอะไรเลย
อืม โหแต่ข้างหลังไม่น่ากลัวจริงมันมืดตึบเลย
เออผมตัวเอง
เริ่มหลอนแล้ว
เฮ้ย อืม
นี่จะถามไหมไอ้ท็อปว่าไอ้ท็อปแกล้งเนี่ย
เอางี้เดี๋ยวพี่เช็คให้ว่าข้างหลังไม่มีอะไรเดี๋ยวดูดิ
ไอ้ท็อปแกล้ง
ไหนวะข้างหลังนี่เหรอ
กูมองไม่เห็นเลยว่าสุกไม่สุก
มันไม่ใช่
เพราะไฟมันส่องหน้า
อืม
ก็ไม่มีอะไรนะพี่
อะไรวะนะมันถืออะไรมาวะ
กูว่าแล้ว
หืม
กูรู้แล้ว
อะไร
กูว่าแล้ว
ไอ้ท็อปแกล้งไงดิ
อะไร
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
อะไร หนูนั่งอยู่นี่ไรน้ำให้โต๊ะอยู่เนี่ย
ใครอะ กูว่าแล้วใครอะ กูรู้แล้วใครอะอา
อะไรวะ
กูอยู่คนเดียวได้ถือไว้วะ
เพิ่งเจอเมื่อกี้เนี่ย
ก็ไม่ใช่ เป็นเองต้องไปดูคลิปตอนที่พี่ที่นั่งคุยกัน
อืมหุ้ยยังฟิวนี้โคตรได้อ่ะ
นั่งคุยกันอยู่ แล้วใครจะป่า
มึงย้อนกลับไปดูดิ
ก็พีมันนั่งคุยอยู่แล้วไอ้พีมันจะป่าได้ไงอะ
อ่ะเอาง่ายๆค่อยๆ
หนูนั่งริมน้ำกูระแวงและระแวงหลังนี่แหละ
ผ่านกูก็ระแวงอะเจ้าของที่เนี่ย เฮ้ยใครมันเป็นคนคิดคอนเทนต์นี่วะ
ผมไม่ได้คิดครับพี่
ไม่ได้คอนเทนต์หรอก มันหิวจริง
แม่งแม่งเอาเรื่องเอา แล้วพาออกมาจะเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อ่ะรอบนี้ไม่ระแวงหลังละ
โอ้โห
อะไรพี่
อะไรวะ
มันเลยเอากระติกหนุนหลังอะ
อืม เอาอุ่นเหรอน้อง
เหมือนเหมือนคนกลัวแล้วเอาตุ๊กตามาล้อมปะ
กระติกหักในฮาเลย
ซื้อใช้ปะคิดด้วยนะ
ท็อปมีเรื่องเล่าปะท็อปมีเรื่องเล่าไหม
เอา
ยังไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
แต่ไอ้บอสอะเคยเจอไปตกปลา
อือฮึ
ไอ้บอสมันมาเล่าให้ฟังอะมันไปตกปลา
อืม
ได้ยินเสียงคนเคาะประตูอะมันไปตกปลาที่บ้านร้างอะ
อืม
สะอาดไหม
หึ
สะอาดไหม
โอ้สะอาดเลย
บ้านล้างสะอาดดิ
อาดเอ็มเอ็ม
เอาดีๆอ่ะเล่าดิไหนเล่ามาดิ
ไอ้บอสมันเล่าให้ฟังอะมันไปตกปลา
อืม
ที่
ที่ไหนไม่รู้
เออนั่นแหละ แต่ทีนี้มันบอกมันไปกับพี่ทิว
อืม
มันไป ไปแบบ เหยื่อมันติดอ่ะมันจะเดินอ้อมไปแกะ มันต้องเดินอ้อมบ้านร้างใช่ไหม ทีเนี้ยมันบอกว่าได้ยินเสียงคนเคาะประตูอ่ะ
อือฮึ
แล้วมันก็วิ่งออกมา
เอามา นี่
แล้วมันก็
ไม่เอา
แล้วมันก็บอกว่าไปเหอะไปเหอะแล้วมันก็บิดรถ แล้วมันก็มาเล่าให้ฟัง แค่นี้แหละ
ฮะ
นี่นี่กูฟังอะไรวะเนี่ย
อืม ไอ้พี่ถามจริงนะถามตรงๆนะหมูกระทะอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยครับ
ฮะ อืม
ก็ขอบคุณสปอนเซอร์คลิปนี้นะครับจากร้านเฮงเฮงเฮง
อืม
เฮงเฮงปังปังด้วย
ไอ้นี่เฮงๆตรงไหนเนี่ย
เฮงเฮงสมชื่อนะคะ
แล้วก็ ฝากติดตาม นะครับ ไอ้โจ๊ดนี่ครับในมีตัวจี๊ด แอน สายลุย
ฮะมีแอนด้วย
ฮะ เอาในมีตัวจี๊ดครับฝากติดตามเพจในมีตัวจี๊ดด้วยครับนี่ครับพีดีได้ครับผมติ้งวัยรุ่นพุนตุงครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบาย
อืม พี่มองเห็นอะไรวะผมไม่เห็นอะไรเลย
เนี่ยมันจับตะเกียบอยู่เนี่ย
พี่เห็น เห็นหมูกระทะ
อืมท็อปท็อปโอ้โหเดี๋ยวท็อปเอ็งส่องอะไรอ่ะ
พี่ กล้องกล้องวงจรปิด
ใช่เหรอ
จอนผิด
อุ้ย
อะไรโต๊ด อะไร อะไร
อะไรแบบแบบวะ
อืม
นะครับเดินไปดูดิ
อ่ะอันนี้เรื่องจริง
อืม ใช่เหรอ
อย่าเริ่มเย็นแล้ว
เออ
อุ้ย
จริง
อุ้ยเสียงอะไรวะ
เสียงตึบเลยสัส
เริ่มเย็นแล้ว
ครับตดโอ
ไม่ใช่
ฮะ
้ ไม่ใช่
ดังตุบอีกแล้วอะตุบ ข้างหลังกูอีกแล้วอะ
แล้วอากาศก็เย็นแล้ว
มันที่พี่เราปะมันเดี๋ยวมันก็เย็น
เออว่ะ
เอออากาศเย็นๆนี่แปลกๆนะ เพราะปกติมันยังร้อนอยู่เลย
รีบโซย
เอ้า
เรียบร้อย
อิ่มแล้วเนี่ย ใครกินกินเลยนะ
อ่าอะไรอิ่มอะไรเพิ่งกินไปสองชิ้นเอง
โอ้โห ใครกินก็กินเลยนะ
ไม่ปกติเองกินที่บ้านเองกินเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอ หืม
เอ้า
อิ่มแล้วเนี่ย
มันเริ่มหันหลังให้พี่แล้วเว้ย
ฮะเฮ้ยเตาอยู่ทางนี้เนาะ เตาหมูกระทะอยู่นี่โอ้โห
พี่ก็อยู่กันเยอะเนี่ยกลัวอะไรลูก
นั่น
ไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็นกูจุ่มมั่วเลยไอ้สัส
เออเดี๋ยวพี่ย่างให้ นั่งงั้นก็ได้เออถ้าระแวงอะหันหลังมาให้พี่
อืม
ไปเลย
ยังยัง
อ้าวโต๊ดไม่กินแล้วเหรอลูก
มันบอกกูไม่ไหวแล้วนะกูสะดุ้งซ้ายสะดุ้งขวาแล้ว
อ้าว ทาย
สาม
อืม
สองหนึ่ง
เนี่ย จะได้นอนยามไหนเนี่ยเที่ยงคืนก็ต้องมานั่งถ่ายคงถ่ายคลิป
ดูดิ
เออคลิปใครก็ไม่รู้
อือหือ
ใครแล้วเนี่ย
อร่อยมากอ่ะ
ชวนมาตอนเที่ยงคือง่วงก็ง่วง
นี่ เที่ยงคืนไม่พอได้ยินเสียงอะไรคือไอ้นี่หันหลังให้แล้ว
น่ะ
ระแวง
เลิกหลักได้แล้วล่ะ
มองหน้ามองหลังกินไปด้วยระแวงไปด้วยสงสารว่ะ
เดี๋ยวต้องถ่ายกูจะขำดูด้วย
มันก็มันก็วังเวงอยู่ดิถ้านั่งกินตรงนี้คนเดียวเขาน่าจะเป็นคนบ้า
หมดแล้วมั้งแท็กซี่ไอ้ท็อปกินหมดแล้ว
อืม
น้ำแดงอ่ะ
น้ำแดงมี
อ้าว
โอ้ยควันเข้าหน้ามองไม่เห็น
อืม
เธอหันไปทางอื่นได้ไหม เออเลิศหนู จุ่ม
เฮ้ยอย่านั่งนิ่งกันดิกินดิ อุตส่าห์ซื้อมาให้กิน
พี่กินอยู่
อุตส่าห์ซื้อมาให้กินนะน้อง
เอาผักก่อนท็อป
ชน
โอ้ยฟูฟู
มาเร็วมาเร็วชนแก้วไว้
มีแก้วเดียวอะ
What the fuck What the fuck
เออ
เฮ้ยอะไรขาวๆโอ้โหตกใจหมดอีกชิบหายเออไฟ
โอ้โหท็อปอีอ่ะ
อื้อหือเหี้ย
เล่นอะไรก็ไม่รู้
ท็อปจะไปต้องงั้นดิ
ถ้าเจอจริงๆพี่พี่วิ่งวงแตกเลยนะ
ท็อป
นี่คืออะไรวะ
หื
เพราะเนี่ยพี่อุ้มเนี่ยวิ่งเลย
เดี๋ยวกูอุ้มกระวังนี่ไหวแล้ว
เนี่ยรถเนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ย
มันไม่ได้บิดแล้วร้านไม่ติด เอารีบๆอ่ะ
โอเคทุกคนตอนนี้ก็ผมคิดว่าเราน่าจะปิดคลิปได้แล้วเนาะเพราะว่าน้องมันกลัวกันแล้ว
อืม
ไม่อีกอย่างหนึ่งมันดึกแล้วแล้วน้องมันก็น่าจะง่วงแล้วล่ะ
เราก็นั่งมาชั่วโมงสองชั่วโมงแล้ว
มันง่วงกันหมดแล้ว
ใช่ใช่
ผมก็ง่วงครับ
ไอ้นี่นั่งเงียบเลยโต๊ะอะ
ดูทุกคนดูหน้ามัน
เป็นอะไรอะโต๊ด
หน้ามัน
หนูเป็นไรพูดกับกล้องดิ
อี พี หน้าอยากให้ไปกินอะไรก็คอมเมนต์มานะทุกคนแต่ว่าคลิปตอนเที่ยงคืนเนี่ย ก็
ไม่เอาละ
พอแล้วนะครับ ขอเป็นตอนเช้า
<laughs> มี request มาแล้ว
ตอนเช้า ตอนเช้าไปทุก
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครดูน้องพีนะก็อย่าลืมกดติดตามน้องพีนะถ้าคนไหนยังไม่ได้กดอย่ากดสองทีนะคะทุกคน
งอนอะ
ส่วนของเนมแต่ติดตามได้ที่เพจเนมี่ตัวจี๊ดหรือว่าจะเป็น Facebook ก็ได้นะคะชื่อหญิงเนม
โอเค
น้องท็อปล่ะ
เขามี Facebook ไหม
แม่
Facebook อะไรบอกไปดิชื่อ
ท็อปไง
ฮะ
ท็อปแล้วอะ
ท็อปไง
ท็อปไงอ๋อท็อปไง
ท็อปไงอ๋อ
แล้วโต๊ดอะโต๊ดมีป่ะ โต๊ดไง
อืม
<laughs>
อ้าว
โอ้
แล้วของพี่อะพี่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผม PEE RELAX ครับฝากด้วยครับ
โอเค
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย